น้องกูทำดิมึงต้องทำให้ฉันไอ้สัตว์ปีนี้พวกกูต้องมาไอ้สัตว์ปีนี้พวกกูต้องมา Hey ไอ้เหี้ยปีนี้พวกกูต้องมาไอ้เหี้ยปีนี้พวกกูต้องมา Hey ไอ้สัตว์ปีนี้พวกกูต้องมา ไอ้สัตว์ปีนี้พวกกูต้องมา Hey ไอ้เหี้ยปีนี้พวกกูต้องมา ไอ้เหี้ยปีนี้พวกกูต้องมา yeah yeah yeah.
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมเองโคตรเป้ง XI อ่ากลับมาอีกแล้วนะครับกับเรื่องราวของการจัดทีมนะครับต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยไอ้เรื่องการจัดทีมเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสร้างสรรค์ทีมที่ตัวเองถูกใจ เป็นเรื่องของการหยิบเอานักเตะในดวงใจมาจัดวางรวมกันอะไรแบบนี้นะครับมันเหมือนการสร้างแฟนตาซีทีมอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าในรายการเกมเองโคตรเป้ง XI เนี่ยนะครับเราก็จะจำแนกเป็นพวกๆไปเป็นทีมไปหรือเป็นรวมบ้างก็รอติดตาม แต่ว่า อี พี นี้เนี่ยนะครับที่มาวันนี้ต้องขอเล่าก่อนว่าจริงๆ จุดเริ่มต้นมันมาจากการที่เมื่อวานนี้ครับ สิบเก้า พฤษภาคมปี สองพันสิบสอง มันเป็นวันครบรอบ แปด ปีครับที่สิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับเถลิงบัลลังก์แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเอง วันนี้เราจะมาย้อนความหลังกันครับ กับตอนที่ชื่อว่า Where Are They Now สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงเชลซี นัดซิลแชมป์ ยู ซี แอล ปี สองพันสิบสอง ตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหนทำอะไรกันอยู่บ้างไปชมกันครับ เชลซีเนี่ยนะฮะในปี สองพันสิบสองเนี่ยนะครับพวกเขาคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เป็นสมัยแรกหลังจากที่พลิกนรกนะครับโค่นเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกไปนะครับด้วยการเอาชนะจุดโทษ สี่ต่อสาม หลังเสมอกันในเวลา หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับซึ่งแน่นอนครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่าขุนพล สิบเอ็ด ตัวจริงตอนนั้น ตอนนี้พวกเขาทำอะไรกันอยู่บ้าง เริ่มกันที่ผู้รักษาประตูครับปีเตอร์เช็คนะครับจัดว่าเป็นหนึ่งในตำนานเชลซีในยุคที่กอบโกยความสำเร็จมาอย่างมากมาย และในวันที่เชลซีไปถึงฝันกับแชมป์ ยู ซี แอล สมัยแรกเนี่ยส่วนหนึ่งนี่ก็ต้องยกเครดิตให้กับพี่แกเช่นกันนะครับเพราะว่าการเซฟเป็นพัลวันจนมือแทบหักเนี่ยเป็น signature ของปีเตอร์เช็คเลยก็ว่าได้ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการที่ปีเตอร์เช็คเนี่ยเซฟลูกจุดโทษของอาร์เจนร็อบเบนได้จัดว่าเป็นการต่อลมหายใจสุดๆเลยครับเพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่าวันนั้นเชลซีเนี่ยเป็นรองบาเยิร์นมิวนิกมากๆปัจจุบันครับปีเตอร์เช็คหลังจาก retire แขวนถุงมือกับอาร์เซนอลเนี่ยนะฮะตอนนี้พี่แกก็กลับมารับใช้สิงห์บลูอีกแล้ว แต่คราวนี้นะครับไม่ได้มาในฐานะผู้เล่นแล้วมาในฐานะผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของเชลซีนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซูเปอร์สตาร์คนดังในตอนนั้นที่วันนี้ได้หวนกลับมาร่วมงานกับสโมสรเชลซีอีกครั้งครับ ไปต่อกันที่แบ็คขวาครับโชเซ่โบซินวาหลายคนอาจจะจำเขาได้จากลูกถีบอันลือลั่นนะฮะถีบยอสซี่แบนายูนซะปลิวเลย <laughs> คือมันปลิวจริงนะคือช็อตนั้นเนี่ยทุกคนจำได้แน่ๆแต่ว่าณตอนนี้โชเซ่โบซินวาอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ไปดูกันเท้าความกลับไปนะครับเกมนั้นเนี่ยที่เจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับโบซินวาลงเล่นให้กับเชลซีเป็นนัดสุดท้ายเพราะว่าฤดูกาลถัดมานะครับพี่เขาย้ายไปค้าแข่งกับทีมเล็กๆอย่าง Queen's Park Rangers แต่ก็ดีครับที่ตอนนั้นเนี่ยยังได้โลดแล่นบนสังเวียนพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อไป แต่ว่าจากนั้นอีกหนึ่งปีครับเราก็แทบไม่ได้ข่าวคราวเลยว่าโบซิลวาอยู่ที่ไหนแกทำอะไรอยู่ เพราะว่าแกหนีไปค้าแข้งอยู่ในตุรกีครับกับแทรบซอนสปอร์อีก สาม ปี ก่อนที่สุดท้ายครับจะ retire แขวนสตั๊ดปัจจุบันเนี่ยนะครับรู้ไหมครับว่าตำแหน่งของโชซี่โบซิลวาเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าพี่แกนะครับมีดีกรีเป็นถึงทูต ambassador ของสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่าที่เรารู้จักกันดีนั่นเองครับเลิกเล่นบอลไปเป็นทูตซะแล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน้าที่ที่ผมคิดว่าแหมถ้าคนจำภาพโบซิลวาตอนถีบได้กับโบซิลวาตอนใส่สูทแล้วเป็นทูตนี่มันค่อนข้างขัดกันเลยนะฮะแต่ก็นั่นแหละครับวิถีของฟุตบอลนะฮะก็ตอนนี้โบซิลวามีอนาคตที่ยอดเยี่ยมครับไปดูตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กกันดีกว่าครับเซนเตอร์แบ็กสองคนครับเริ่มกันที่ดาวิดลุยส์ดาวิดลุยเนี่ยนะครับเก็บข้าวเก็บของออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์ไปตอนปี สองพันสิบสี่ ครับซึ่งไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วก็โอ้โหพอยิงได้แกก็ดีใจกันสุดขีดนะคือลุยส์เป็นเซนเตอร์แบ็กคนหนึ่งที่มีความวาไรตี้ในตัวสูงมากไม่ว่าจะเป็นช็อตฮาๆที่เขาล้มและแอบยิ้มหรือว่าช็อตดีใจใส่ทีมเก่ามีเยอะแยะมากนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าพอย้ายไปอยู่ปารีสนะฮะได้สองปีก็กลับมาตายรังเก่านะครับมาอยู่กับเชลซีแต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดณเวลานี้ครับเขากลายเป็นคู่อริกับเชลซีไปเรียบร้อยเพราะเขาเลือกจะย้ายไปอยู่กับปืนใหญ่อาร์เซนอลเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า ส่วนเหตุผลก็ง่ายๆเลยครับเพราะว่าแกไม่ได้อยู่ในการทำทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดแกก็เลยย้ายทีมและปัจจุบันนะครับดาวิดลุยส์ก็อยู่กับอาร์เซนอลผมว่าทุกคนรู้ดีครับเซนเตอร์แบ็กอีกหนึ่งคนในตอนนั้นครับแกรี่เคฮิลนั่นเองครับเคฮิลนี่ก็ถือว่าเป็นกองหลังเชลซีอีกคนหนึ่งที่กลายมาเป็นคู่อริร่วมเมืองในฤดูกาลนี้นะครับหลังจากที่เจ้าตัวนะครับตัดสินใจเซ็นสัญญาย้ายไปเฝ้าหลังบ้านกับคริสตัลพาเลซแต่ว่าแฟนๆต้องบอกว่าเข้าใจเคฮิลเป็นอย่างดีนะเพราะว่าเขาก็อาศัยอยู่ในกรุงลอนดอนมานานครับก็เลยไม่อยากย้ายไปอยู่ที่อื่นเพราะฉะนั้นการเลือกย้ายไปร่วมทัพปราสาทเรือนแก้วก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมของแกรี่เคฮิลนะครับไม่ต้องย้ายที่พำนักพักพิงเยอะทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามองในอีกแบบนึงนะครับต้องบอกว่าคริสตัลพาเลซเนี่ยไม่ใช่ศัตรูโดยตรงของเชลซีเหมือนกับอาร์เซนอลและสเปอร์ก็เลยทำให้แฟนๆหลายคนนะครับยังคงให้ความรักกับเคฮิลเหมือนกับวันที่เขาได้ค้าแข้งอยู่กับเชลซีนั่นเองครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยแกรี่เคฮิลถือเป็นอีกหนึ่งกัปตันของเชลซีที่ได้ร่วมชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งล่าสุดร่วมกับอีกหนึ่งกัปตันทีมผู้ยิ่งใหญ่อย่างจอห์นเทอร์รี่นั่นเองไปต่อกันที่แบ็กซ้ายนะครับแอชลีย์โคนั่นเองครับตัวนี้แสบเลยถึงแม้ว่าจะเคยมีสถานะเป็นเด็กปั้นของปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยนะครับแต่ว่าในหน้าประวัติศาสตร์ของเชลซีเนี่ยแอชลีย์โคได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในตำนานคนสำคัญเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ช่วยทีมกวาดแชมป์ได้มากมายครับและในช่วงชีวิตที่เชลซีเนี่ยนะครับชื่อของแอชลีย์โคได้รับการยกย่องว่าเป็นแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในโลกด้วยส่วนช่วงชีวิตของพี่ท่านเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยโคได้เป็นนักเตะในสังกัดดาร์บี้เคาน์ตี้ที่มีแฟรงค์แลมพาร์ดเป็นผู้จัดการทีมปัจจุบันทั้งคู่ก็ยังร่วมงานกันอยู่ที่ต้นสังกัดเชลซีครับเพียงแต่ว่าแอชลีย์โคได้ retire ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ผันตัวเองนะครับไปรับหน้าที่เป็นโค้ชทีมเยาวชนของเชลซีนั่นเองครับก็เรียกว่ากลับมารับใช้เชลซีกันอีกหนึ่งคนครับสำหรับแอชลีย์โค เอาละครับมาถึงตำแหน่งมิดฟิลด์กันบ้างนะครับคู่กลางสองคนครับเริ่มที่คนแรกจอห์นโอบีมิเกลหลังจากปิดฉากชีวิตตัวเองที่เชลซีนะครับจอห์นโอบีมิเกลเนี่ยก็เก็บข้าวเก็บของไปหาความท้าทายครั้งใหม่บวกกับโกยเงินที่ประเทศจีนกับสโมสรเทียนจินเทด้าในไชนีสซุปเปอร์ลีกเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด แต่ว่าก็ มีแวบๆกลับมาที่อังกฤษบ้างนะครับโดยย้ายไปอยู่กับเนสโบแต่ก็อยู่ได้ไม่นานนะครับก่อนที่มิเกลเนี่ยจะย้ายทีมอีกครั้งไปอยู่กับแทบซอนสปอร์ในซุปเปอร์ลีกตุรกีอย่างไรก็ตามครับปัจจุบันสถานะของจอห์นโอบิมิเกลเนี่ยคือเป็นนักเตะฟรีเอเย่นไร้สังกัดเพราะว่าพี่แกเนี่ยเลือกที่จะฉีกสัญญาตัวเองทิ้งครับสืบเนื่องจากลีกตุรกียังคงประกาศให้ฟุตบอลแข่งกันตามปกติในช่วงที่เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดหนักช่วงเดือนมีนาคมแกบอกกูไม่เล่นกูฉีกทิ้งเลยเออเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับทีมในประเทศไทยถ้ายังสนใจนะอย่าลืมติดต่อจอห์นโอบิมิเกลไปนะครับว่าพี่แกเนี่ยอยากจะย้ายมาค้าแข้งอยู่ในไทยบ้างมิดฟิลด์อีกหนึ่งคนครับโอ้โหคนนี้ทุกคนรู้ดีว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนครับแฟรงค์แลมพาร์ดครับแฟรงค์แลมพาร์ดถือเป็นอีกหนึ่งนักเตะระดับตำนานที่ดีที่สุดบนประวัติศาสตร์ของเชลซีนะครับเป็นดาวซัลโวสูงสุดของสโมสรที่ สองร้อยสิบเอ็ด ประตูทั้งๆที่พี่แกเนี่ยก็เล่นในตำแหน่งกองกลางด้วยนะครับส่วนเรื่องของถ้วยแชมป์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะเพราะว่ากวาดมาหมดแล้วทุกรายการปัจจุบันครับในฐานะกุนซือใหญ่สิงโตน้ำเงินครามเนี่ยแฟรงค์แลมพาร์ดถือว่าสอบผ่านเลยทีเดียวซึ่งปีนี้เนี่ยแม้ว่าจะเจอปัญหาเยอะแยะมากมายครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือลูกทีมเนี่ยเล่นกันเป็นระบบให้โอกาสดาวรุ่งหลายคนแถมผลงานก็ดีด้วยเกมรุกจัดจ้านครับและก็มีโอกาสลุ้นตีตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าด้วยผมว่าแฟรงค์แลมพาร์ดเหมาะกับเชลซีมากๆณเวลานี้ครับปีกขวาครับโซโลมอนกาลูต่อจากโจเซ่บูซิงวาครับทางโซโลมอนกาลูก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ลงเล่นให้กับเชลซีเป็นนัดสุดท้ายในแมตช์นัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันสิบสอง เช่นกันแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเส้นทางของพี่แกยังโอเคอยู่นะเพราะว่านับตั้งแต่วันนั้นจนถึงตอนนี้เนี่ยกาลูยังคงโลดแล่นอยู่บนสังเวียนห้าลีกดังครับไม่ได้แบบว่าหลุดไปลีกอื่นแต่อย่างใดนะครับก็ไล่ตั้งแต่การที่เขาย้ายไปเล่นให้กับลิวในลีกเอิงฝรั่งเศสจนถึงตอนนี้ก็อยู่กับแฮร์ธ่าเบอร์ลินในบุนเดสลีกาเยอรมันแต่ว่าอายุอานามแกเนี่ยก็ปาเข้าไป สามสี่ แล้วฮะชีวิตก็เริ่มโรยราขึ้นทุกวันแน่นอนฟอร์ม drop แน่ๆนะครับปัญหาการบาดเจ็บมันสะสมรุมเร้าเชื่อว่าอีกไม่นานก็คงต้อง retire แล้วแหละครับสำหรับซาโลมงกาลูจากปีกขวาไปดูปีกซ้ายกันบ้างดีกว่าครับในวันนั้นนะครับปีกซ้ายคือใครรู้ไหมฮะไรอันเบอร์ทานครับเชื่อว่าแฟนบอลเชลซีเองก็คงรู้สึกเซ็งๆจนต้องส่ายหัวอยู่บ่อยๆนะฮะยามที่เห็นไรอันเบอร์ทานลงสนามเช่นเดียวกันกับนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับบาเยิร์นครับที่ตอนนั้นเนี่ยไรอันเบอร์ทานเสือกได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งปีกซ้ายด้วยนะแต่ว่าปัจจุบันนะครับไรอันเบอร์ทานเนี่ยก็ถือว่าเติบโตแล้วก็ฝีเท้าพัฒนาขึ้นเยอะมากจนตอนนี้กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็ยึดตำแหน่งตัวจริงมายาวๆหกซีซั่นติดต่อกันแล้วด้วยโดยไรอันเบอร์ทานนะครับปรับเปลี่ยนตัวเองเป็นเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายแล้วก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับเซาท์แฮมป์ตันครับก็จะถือเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ยังคงโลดแล่นอยู่บนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษณตอนนี้สำหรับทีมชุดนั้นเมื่อแปดปีที่แล้วครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่ยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับมิดฟิลด์ตัวรุกฮวนมาตามาตาเนี่ยต้องถือว่าแฟนบอลเชลซีเนี่ยรักมากๆครับครั้งหนึ่งเคยรักมากๆก่อนที่ตัวเขาจะเลือกย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาตาปีนี้เนี่ยปัจจุบันอายุปาเข้าไป สามสิบสอง ปีแล้วนะฮะแต่ก็ยังเล่นให้กับทีมใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แต่ก็ต้องยอมรับว่าพี่แกเนี่ยไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามแบบต่อเนื่องนะครับเพราะว่าปัญหาหลักๆก็คือ เรื่องของสไตล์การเล่นครับจริงอยู่นะฮะที่มาต้าเนี่ยเป็นนักเตะจอมเทคนิคมีทักษะ skill สูงมาต้าเนี่ยมักจะมีความ delay ในการ create เกมหน่อยๆคือบอลของแมนยูในยุคของโซชาเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็น direct football ครับคือบอลเนี่ยต้องไปถึงหน้าให้เร็วที่สุดแต่ว่าหลายครั้งเนี่ยมาต้าเนี่ยพอลงมาแล้วบางครั้งบางทีเนี่ยมัน delay บอลก็เลยทำให้ไม่ได้ถือกับว่าเป็นตัวหลักตัวจริงของโซชาแต่มักจะลงมาเปลี่ยนเกมอะไรแบบนั้นมากกว่าครับเรื่องอนาคตเนี่ยก็ว่ากันว่าคงยังไม่รีบเลิกเล่นเร็วๆนี้หรอกนะครับแต่ว่าอาจจะนะครับใช้คำว่าอาจจะแกอาจจะกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดแกครับที่สเปนอย่างบาเลนเซียซึ่งก็ทำให้พี่แกโด่งดังมาถึงทุกวันนี้นะครับต้องรอดู กองหน้าครับนี่คือกองหน้าที่ทุกคนถวิลหานี่นี่คือกองหน้าที่น่าเกรงขามและนี่คือกองหน้าที่อันตรายที่สุดในโลกคนหนึ่งดิดิเย่ ดร็อกบานั่นเองครับดิดิเย่ ดร็อกบานะครับนี่คือฮีโร่ของเชลซีในค่ำคืนนั้นที่อาริอันส์อารีนาเลยก็ว่าได้เพราะว่าในจังหวะโหม่งตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ก็เป็นแกในช่วงท้ายเกมซึ่งรวมไปถึงนะครับเป็นคนปลิดชีพประตูสุดท้ายในช่วงการดวลจุดโทษส่งให้เชลซีเนี่ยซิลแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนอกจากนั้นเนี่ยนะครับดร็อกบาในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรเนี่ยเขาถูกจดจำในฐานะกองหน้าที่ดีที่สุดคนหนึ่งด้วยซึ่งถึงแม้ว่าดร็อกบาเนี่ยนะครับจะไม่ใช่กองหน้าประเภทถล่มประตูในระดับ ยี่สิบถึงสามสิบ ประตูทุกซีซั่นแต่ก็จัดว่าเป็นผู้เล่นที่สร้างปัญหาให้กับฝั่งตรงข้ามได้เยอะมากขณะเดียวกันนะครับก็มีส่วนร่วมกับทีมตัวเองเสมอๆเลยและเขาก็มักจะยิงประตูสำคัญได้เสมอเช่นเดียวกันนะครับปัจจุบันเนี่ยนะฮะดร็อกบา retire ไปในปี สองพันสิบแปด ซึ่งตอนนี้เนี่ยครับแหมต้องบอกว่าร่ำรวยฝุดๆครับเพราะว่าตอนนี้พี่แกดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าของทีมร่วมทีม Phoenix Rising สโมสรในลีกรองของสหรัฐอเมริกาครับและนี่คือ สิบเอ็ด ตัวจริงในวันนั้นครับเมื่อ แปด ปีที่แล้ววันที่สิงโตน้ำเงินครามเชลซีคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกของพวกเขาเองครับจริงๆก็ต้องบอกว่ายังมีอีกหลายคนนะครับในชุดนั้นที่เป็นนักเตะดังๆแต่ว่าก็ไม่ได้เป็น สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นชุดแรกที่ลงสนามเนาะไม่ว่าจะเป็นมิเคลเอ็กเซียงโอเลโอโรเมอูฟอรองมารูดาแดเนียลสเตอริดเฟอร์นันโดตอเรสอะไรประมาณนี้ซึ่งโค้ชในวันนั้นครับโรเบโตดิมาติโอนั่นเองก็ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยนะฮะช่วยกันทำให้เชลซีเนี่ยนะครับคว้าแชมป์ ยู ซี แอล ครั้งแรกผมเชื่อว่าแฟนสิงห์บลูจดจำ moment ได้ดีครับและถ้าทุกคนนะครับอยากจะรู้เรื่องราวต่างๆในช่วงของ Where Are They Now ของเกมเองโคตรเป้ง XI ของทีมไหนอีกของช่วงเวลาไหนอีกก็ได้โปรดนะครับคอมเมนต์มาเราจะจัดให้ตามคำขอแน่นอนแล้วสัปดาห์หน้านะครับเราจะกลับมาเป็นทีมยอดเยี่ยมทีมไหนเป็นทีมยอดเยี่ยมที่ถูกใจคุณหรือเปล่าเป็นตัวผู้เล่นที่คุณเลือกไว้ไหมเราต้องติดตามกันต่อไปครับพบกับเกมเองโคตรเป้ง XI ได้ใหม่นะครับทุกๆวันพุธเวลาประมาณ หกโมงหน้าแฟนเพจขอบสนามและ YouTube ขอบสนามวันนี้เกมเองลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ